ขา
Hej.
เฮ้ย
อันนี้หนู
ลีน่าเห็นปลาไหมลูก เห็นปลาไหม
นี่หนู
Ser du fisken här ลูก
อืม
Titta วันนี้เราจะกินปลานิลลูก
ว้าว
ว้าว ปลา เดี๋ยวมาม่าจะเอาไปทอดนะ <laughs> Men du kan inte äta den nu. Inte äta än. ปลา ปลานิล Kan du säga ปลานิล
อมนี้
ปลานิล
อืม
อีหลากินปลานิลกับข้าวเหนียวบ่
อืม
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทอดปลานิลไร้น้ำมันนะคะ เอ่อกับเครื่อง หม้อเครื่องเอ่อ ทอดไร้น้ำมัน ใส่เกลือลงไปจักหน่อย นี่เขาเอ่อ เอาเกล็ดอะไรหนังปลาออกมาดีดี เขาก็แค่มาตัดตรงนี้มันนี่เนาะนี่มันแข็ง นี่แข็งเกินไป เด็กๆดีใจจะได้กินปลา เห็นลีน่าชอบ แมนวินก็ชอบ แต่แมนวินห่วงเล่นอยู่ นะ ตัวใหญ่เบลเลอร์เทอร์ ปลานิลปลานิล ส่วนนี้ก็มาเข่าไว้ให้เด็กน้อยแล้วเด้อค่ะ มาข้าว กินเรียบร้อยวันนี้ เรียบร้อยเรียบร้อย มาข้าวไว้กิน แช่ข้าวไว้แล้วค่ะ แช่ข้าวไว้ข้าวเหนียว เดี๋ยวเราจะมาเอาปลาใส่เครื่องเอ่อหม้อหม้อไฟเอ่อทอดไร้น้ำมันเนาะค่ะเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ นี่เปิดฝานี่ออกมานะ ใหญ่มาก ใหญ่มากเลย เนี่ย ใหญ่มากเลยค่ะ เดี๋ยวจะเอา ลองเอากระป๋องนี่ให้พี่น้องดูเนาะค่ะ ดูดิ ใส่ได้อ่ะ นี่ โอเคค่ะ เนี่ย ส่วนนี้ก็เป็นปลาของเรานะ ปลานิล อืม นี่ค่ะ เห็นไหมมีที่ว่างเยอะเลย ใส่บรรจุได้หลาย หลายอย่างด้วยเนี่ย นี่ ใส่จนอั้งพี่น้องค่ะ นี่เราจะมาทำอันนี้เนาะค่ะ ใส่ไปเลย อ๋อ ลองเอาสักสามสิบนาทีเนาะ แล้วก็กลับด้านเนาะจ้ะ แล้วเรามาดูกัน สองร้อยองศา สามสิบนาที นี่ก็จะบอกว่าอบพอมฟรายก็ได้ อบเนื้อก็ได้ อบไก่ อบกุ้ง อะไรนี่ เนื้อหรือเปล่า ทำอบขนมก็ได้ มีเห็ด มี อบปลาก็ได้ อบได้หลายอย่างเนาะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน start โอเค นึ่งข้าวค่อยลูกๆ นึ่งข้าวไว้ให้เด็กๆนะคะ นี่เด็กๆสิได้กินข้าวเหนียว นึ่งไว้ก่อน เนาะจ้า จะกินข้าวเหนียวกับปลานิ่นมื้อนี้พี่น้องจ้าเป็นตาแซ่บเนาะ ค่ะนี่ก็เป็นเนื้อนะคะ หนูก็จะมาหั่นเป็นชิ้นบางๆ หั่นเป็น เอ่อเป็นชิ้นบางๆ แล้วก็เอามาใส่เป็น เอ่อเขาเรียกว่าอะไรเอาไว้ทอดนะพี่น้องเอ่อเอาไว้ใส่เครื่องหม้อไร้หม้อเครื่องทอดหม้อไร้น้ำมันเนาะค่ะเนาะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะแบ่งเอ่อหั่นไว้แล้วก็ไปไว้ในตู้ฟรีซนะคะ เพราะว่าตอนเราอยากเอามากินหรือมาทอดหรือมาทำอาหารอะไรอย่างนี้กับเด็กๆใช่ไหมคะ ก็จะเอาออกมา โอเคเนาะจ้าหนูกะมาเว้าซ้ำนี้ให้ฟัง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเอ่อ เนื้อจะไปทอดในเครื่องเอ่อหม้อไร้มันนี่มันจะเป็นจั่งใดเอ่อก่อนอื่นหนูก็จะหั่นเป็นชิ้นส่วนๆก่อนแล้วหลังจากนั้นหนูก็จะไปหมักเนาะค่ะ โอเคค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชมพี่น้องทั้งหลาย นี่ก็เป็นเนื้อเป็นเนื้อแพ็คที่หนูซื้อมาเนาะจะเป็นแพ็คใหญ่ๆเลยเฮาก็เอามาหั่นเอง แล้วก็เป็นหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็มาใส่แยกใส่ถุงเนาะจ้ะเนาะนี่ก็เป็นถุงแบบเอ่อแช่ตู้ฟรีซได้เด้อจ้ะแช่ตู้แข็งได้ แล้วที่นี่อันนี้ส่วนนี้หนูจะเอาไว้ทอดเอ่อหมักเนาะจ้ะให้เด็กน้อยเอ่อจะกินวันนี้เนาะจ้ะเอ่อส่วนนี้เราก็จะแบ่งแยก นี่ก็คือวิถีชีวิตที่แม่ต่ายเอ่อใส่เนาะจ้ะเนาะ เอ่อที่ทำอยู่เอ่อประเทศสวีเดน แล้วก็ใช้วิธีแบบนี้เราก็จะ save อาหาร save ตังค์ด้วยที่เราทำแบบนี้ พอเราซื้อมาเราก็มีอาหารอยู่ในตู้เช่นตู้แข็งตู้เย็นอะไรของเราใช่ไหมคือเรา save เป็นแพ็คเป็นแพ็คไว้และเราก็ save เวลาด้วยเนาะค่ะเนาะ ค่ะนี่ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่หนูฝากไว้ที่หนูทำเด้อจ้าเด้อขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดีค่ะ เหลือสองนาทีแล้วพี่น้อง โอ้ยเหลืออีกหนึ่งนาทีลุ้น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  ตื่นเต้นตื่นเต้น อุ้ยดีใจในเครื่องอันนี้ จะได้ทำอย่างอื่นด้วยไม่ต้องมาคอยคอยทอดคอยยืนทอดอะไรอย่างเงี้ยเนาะโอ้สะดวกสบายแล้วก็ไม่เหม็นบ้านด้วยพี่น้องขา อืม ล้างง่ายด้วย จะได้มีเวลาให้เด็กๆด้วยเนาะจ้ะ หนูชอบค่ะ เออดีดีดีค่ะ เนี่ยใกล้จะสุกแล้ว รอแป๊บหนึ่ง อันนี้แค่ด้านเดียวพี่น้องเดี๋ยวเรามาดูอีกด้านหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเราต้องกลับด้านดู รออีกแป๊บรออีกแป๊บ นะ สำเร็จเรียบร้อย โอเคเลย เรามาเปิดดูพร้อมกันพี่น้องขา แม่ตายตื่นเต้น ว้าว โอ้โห สุดยอด นี่แค่หนึ่งด้านเนาะเดี๋ยวเรามากลับด้านดูกันค่ะ ว้าว สุดยอดค่ะ โอ้ สุดยอดเลย อุ้ยไม่ติดนี่ด้วย เดี๋ยวนะคะ สวยมากเลยพี่น้อง ท่านผู้ชม มันสุดยอด อืม พอใจมากเลยจ้ะโอ้ย นี่เดี๋ยวเราก็ทำต่อ เราก็จะ เอาเป็นสองร้อย สองร้อยเหมือนเดิม โอ้ยเนาะ สามสิบ กดเลย หลังจากนั้นเราก็ไปทำอย่างอื่นต่อโอเคค่ะบ๊ายบายเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกรอบเนาะค่ะ โอเคค่ะเสร็จแล้วโอ้ยลูกเอาวิสปีมาเล่น <laughs> เสร็จแล้วนะคะเรามาดูกัน ว้าวพี่น้องค่ะท่านผู้ชม มันสุดยอดอืมนี่อบสองด้านแล้วนะคะ สวยมากเลยโอ้ยภูมิใจภูมิใจ ภูมิใจมากที่ได้ซื้อเครื่องนี้ เครื่องนี้นี่มันดีอีหลีพี่น้อง ดีและสะดวกเนาะเครื่องหม้อ ทอดน้ำมันเนี่ยเอาหนูจะนี่เอาเอามันต้องเฮ็ดจังซี่โอ้ย ทำไม่ค่อยเป็นพี่น้องแอม เครื่องนี้ดีอีหลี หนูละภูมิใจที่ได้ซื้อนี่ เออตะกี้ก็บ่ได้ซื้อไว้เพราะว่าราคามันก็แพงราคาก็สูงเนาะค่ะ แต่เครื่องนี้แบบแบบพอใช้ได้เลย เออหนูมาดูกระดาษ <coughs> หนูโทษด้วยจ้ะหนูมาดูกระดาษว่าแอมมันราคาเท่าใดที่แท้มันราคาประมาณพันโคนค่ะพี่น้องค่ะอืมหนูให้ผิดข้อมูลเนาะตอนนั้น หนูคิดว่าตอนนั้นมันเท่าใด เจ็ดแปดร้อยโคนมันบ่แม่นเนาะจ้ะเนาะมันพันโคนเนาะ นี่ค่ะประมาณนี้ประมาณนี้ล่ะค่ะประมาณราคาย่อมเยานี่ล่ะ โอเคค่ะ ที่นี่ก็มีแต่จะนึ่งข้าว ไม่มีน้ำมันเลยแล้วก็ล้างสะอาดด้วย แบบล้างสะอาดสะดวกด้วยพี่น้อง ถามว่ากลิ่น เหม็นไหม มันแบบ ถ้าเราทอดเองในบ้านนะกลิ่นมันก็จะเหม็นใช่ไหมแต่ ที่เรามาอบในเครื่องนี้มันก็มีกลิ่นออกมานะแต่มันไม่เหม็นเหม็นเท่ากับที่แบบว่าไม่มีน้ำมันน่ะพี่น้องเข้าใจเนาะแบบว่ามันก็ไม่เหม็นมากอ่ะ ไม่มีกลิ่นแรงมากแต่มันก็เราเราจะรู้เลยว่าเราอบปลาอยู่หรือว่าทอดปลาอยู่ แล้วมันก็ไม่มีน้ำมันด้วยไม่มีกลิ่นน้ำมันในบ้านด้วยอะไรนี้โอเคค่ะเดี๋ยวหนูขอดูเด็กๆก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะบ๊ายบายค่ะ เราจะมาอบเนื้อกันค่ะพี่น้องหมักไว้แล้วนะคะ เราก็จะ เอาสัก ร้อยเจ็ดสิบ เนาะ สิบสี่นาทีร้อยเจ็ดสิบสิบสี่นาที โอเคค่ะ ว้าวเนื้อทอด อืมสุดยอดเลย นี่ไร้มันเลยพี่น้อง นี่ ไม่ต้องไปทอดเป็นน้ำมันเนาะนี่เอาใส่เครื่องแล้วน้ำมันมันก็จะไหลออกมาพี่น้องค่ะนั่นเห็นบ่ โอ้ยเป็นตาแซ่บแท้ น่ากินไหมคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะเด็กๆคงชอบนี่เป็นเนื้อทอดเลย เนื้อทอดค่ะท่านผู้ชม โอ้ยกรอบมากเลย มันกรอบตากแห้งเลยพี่น้องค่ะ เนี่ยเด็กๆมักเลยนี่ ไม่แฉะด้วยโอ้ยสุดยอด นี่แล้วเราก็แกะอันนี้ใช่ไหมคะคอยให้มันเย็นสักหน่อย เนี่ย แกะเนี่ยไปล้างพี่น้องดูเด้อเห็นบ่น้ำมันมันจะอยู่ในนี่ นี่เขาก็ไปล้าง นี่ล้างทั้งสอง สุดยอดเลยค่ะไม่ต้องใช้น้ำมันแล้ว พี่น้องค่ะเนื้อทอดค่ะ
Mama, what?
วินชิมดิลูก อืม Smaka มาวิน
Mm.
แซ่บบ่ Smaka.
Peppa.
Try. Försök. Smaka. Kan du försöka? Smaka.
Mm.
อืมแซ่บ Gott.
Mm.
อืม ลีน่าเด้ อืม
Me too.
ลีน่า pröva.
Yeah.
ซิมเบิ่งดูลูก มักบ่
Mm.
อื
Mm.
ม อันนี้แม่นวินลีน่า
Mm.
อืม อื
Mama.
ม อืม
Mm.
โอ้ย ตกซะเนาะน้องมาดูปลา
Big.
อืมกรอบมากเลยพี่น้องค่ะ
Like this.
อื ม
Mama.
น่ากินมาก โอเค
Like
เดี๋ยวเรามากินกันค่ะ
this, Mama.